Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้ผมไม่ได้ไว้แทรกแล้วนะครับหลังจากที่ได้เล่นชอปเปอร์ไปเมื่อกี้เนาะก็ไม่ต้องสวัสดีอะไรกันมากนะครับสวัสดีชาวเบอร์ฟักเกอร์สวัสดีคนที่เล่นOnepieceBountyRushทุกคนนะครับถึงจะไม่ได้ค่อยสวัสดีมากแต่กูก็สวัสดีหมดเลย <laughs> นี่ครับก็วันนี้ก็อยู่เกม OnepieceBountyRush เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ กลับมาอยู่ในนามิกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เราได้ลองเป็นชอปเปอร์ไปเมื่อกี้นะครับผมนะก็ ถือว่าดีไหมก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกไปแล้วกันนะครับไปดูเอาแล้วกันนะคลิปนู้นนะครับสำหรับคลิปชอปเปอร์นะครับ ก็วันนี้เรามาลองนามิสุดเซ็กซี่กันบ้างดีกว่าครับนามิเวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่จะเซ็กซี่กันเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างที่จะชอบนะครับโอเคนะครับก็ เดี๋ยวไว้ มันก็น่าจะเหมือนกันนะมันไม่น่าจะถึกมากนะร่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้มี boost เหมือนชอปเปอร์นะครับชอปเปอร์ก็ไม่มีโอเคเรามาเริ่มกันที่ skill กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือ แคนคูล่านะครับ skill นะครับ skill เบนเตฟลูแคนคูล่านะครับผมนะก็จะ ทำนะครับก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองนะครับอีกทั้งระหว่างกดปุ่ม skill ค้างไว้ต้องกดค้างนะครับ จะลดความเสียหายที่รับจากศัตรูระหว่างที่ skill นี้ทำงานศัตรูจะโจมตีก็ไม่โดนผลัก ก็จะโดนผลักยากขึ้นอ๋อนะครับก็จะโดนผลักยากขึ้นนะครับคือเราจะไม่ล้มนั่นเองนะครับ เมื่อปล่อยปุ่ม skill หรือเวลาผ่านไปตามที่กำหนดการ skill <laughs> จะหยุดลงนะครับผมนะหลังจาก ทำงานจะได้รับไม่ผลเสียการทรงตัวในระยะเวลาหนึ่งนะครับในระยะเวลากำหนดนั่นเองลดความเสียหาย 70% ฟื้นฟู 194 นะครับก็เหมาะสำหรับการเป็นสายโล่เลยนะครับ ต่อมาก็สลาลมไบนะครับสลาลมไบนะครับก็จะสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลนะครับและมอบผลลดพลังโจมตีอีกทั้งยังมอบความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะครับและซัดให้ปลิวแล้วมีโอกาสมอบสถานะสับสนให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายหลังจากทำงานจะไม่ได้รับการเสียหายไม่ได้รับการเสียความทรงตัวเมื่อถึงเวล 5 จะเพิ่มผลลดพลังโจมตีนะครับผมนะก็ skill นี้นะครับขั้นที่ 1 พลังโจมตี309นะครับ ขั้นที่ 1 ต่อมานะครับก็พลังโจมตีลดลง 30% ระยะเวลาคือ 20 วินาทีนะครับผมนะระยะเวลาการลดพลังโจมตีนะก็ต่อมาผม skill พลังโจมตี 463 ผลซัดปิ้วนะครับขั้นที่2เนาะก็จะเป็นอัตราเกิดสลบจากอันเกิดสับสนเนี่ย 100% นะครับไม่ได้สลบเนาะก็ระยะเวลาเกิดผลสับสนเนี่ย10 วินาทีนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ลดลงประมาณ 20% นะครับก็ cooldown ที่ 36 วินะครับสำหรับ skill เนาะก็ขั้นที่ 1 ขั้นที่2เนี่ยพลังโจมตีเนี่ยจะลดเท่ากันใช่ไหม 30% ออกขั้นที่ 2 จะลด 20% แต่ว่าจะทำให้ ผลเนี่ยคือเท่ากัน cooldown ของผลเท่ากันคือ 20 วินาทีถึงจะหายไปนะครับ ก็มาดูที่คุณสมบัติตัวละครกันบ้างดีกว่าครับผมนะสำหรับคุณสมบัติตัวละครนะครับ ก็จะตอนที่ตัวเองถึงพรรคพวกอยู่ในทีมตัวเอง KO ศัตรูจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้ 10%นะครับ ทุกตัวนะครับผมนะ ก็ต่อมานะครับตัวตอนที่ตัวเองถึงพรรคพวกในทีมตัวเองชิงธงสมบัติพลังโจมตีเพิ่ม 30% 20 วินาทีนะครับผมนะ ต่อมาก็ หลังเกิด skill 1จะไม่ล้มแต่มึนงงนะครับ และทำให้สภาพผิดปกติที่ได้รับเนี่ยจากศัตรูเนี่ยไร้ผลในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ คุณสมบัติที่1นะครับก็ความเสียหายที่ได้รับลดลง 30%เมื่ออยู่ในเขตธงสมบัติทีมตัวเองคล้ายๆกับกราฟนะครับผมนะถ้าเล่นในธงเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างถึกมากนะครับ ต่อมาย่นเวลา cooldown ของ skill 2 5%และพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 5% นะครับ เพิ่มสูงสุด 70% จะ reset เมื่อโดน KO นะครับ ต่อมาคุณสมบัติที่2นะครับ แม้จะโดนศัตรูทำ KO แต่ก็ยังอดทนได้เมื่อ HP เหลือ 1 ก็คือการตายนะครับ ก็ต่อมานะครับผมตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 2 จะย่นเวลา cooldown ของ skill 1 30 วิเอ้ย30%นะครับผมนะ และเพิ่มเวลา cooldown ของ skill ของศัตรูคือ 20 วินาทีนะครับ 20 วินาทีก็บ้าแล้วไอ้เพชร 20%นี่ชิบหายตบหน้าตัวเองทำไมวะเจ็บชิบหายเลยบ้าเอ้ยนะครับ ต่อมานะครับคุณสมบัติฟื้นพลังโจมตี 5%เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 60%ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับไม่มีของอัพ boost เช่นกันครับผมคือไม่ได้ลงอีเวนต์หาลากเลย <laughs> นี้นะครับ เล่นอย่างเดียวนะครับโอเคครับเกมก็ได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะไปยึดธงแรกกัน ผมว่าโดนสายวิ่งยึดไม่อุซบก็อาภูนั่นไงกูว่าแล้วชิบหายควายเอ้ยควายเอ้ย ถ้ามึงเล่นอยู่แล้วมึงดูคลิปนี้นะมึงควายมากเลย เสือกเติมเกตธงอีกไอ้หน้าโง่ไอ้ควายเอ้ย เคว ชิบหาย ยืนหาพ่อมึงเหรอสัตว์เอ้ย <laughs> ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกนะ ผมแค่ด่าเอามันเอาเชี่ยนี่อะไรเนี่ย auto click อีกเหรอ โอ้ยสัตว์เอ้ยทีม ควายเอ้ยมึงยืนทำพ่อมึงเหรอพ่อมึงตายหายยืนทำห่าอะไรอ่ะ ถึงจะตัวไก่แต่ผมก็ซีเรียสเรื่อง rank นะครับ ถึงจะผมจะไม่ว่าซีเรียสเรื่องเกมก็เถอะแต่มันก็เกินไป เล่นอย่างนี้ โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ เนื้อโอ้โหซาโบเก็บก็นี่ไงสลับบลักเข้าไปสลับบลักอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อ สลาลมใบนะฮะสลาลมใบนะครับผม โหโดนหมัดอักคีเข้าไปแล้วโดนหมัดอักคีเข้าไปแล้วโดนหมัดอักคีเข้าไปล่วงไปดิ ขออภัยคำหยาบด้วยนะครับพอดีหัวร้อนไปนิดนึงนะครับผมนะ ลืมไปว่านี่มันก็แค่ rank A นะครับ นะครับแต่เมื่อควรเล่นดีๆไหมล่ะไอสัตว์เอ้ย เป็นสายโล่ด้วยเนี่ยกูเป็นสายโล่กูแบกทีมไม่ได้นะเฮ้ยแทงมึงอย่า auto click หาแม่มึงเหรอเพื่อนฮะ ควายจริงไอ้เหี้ย ด่าแม่งเลยเนี่ยตัวใครนะมึงดูด้วยนะไอ้ควายนะครับ ไอ้เหี้ย auto click หาพ่อมึงหรือไงไม่มีปัญญาหรือไงล่ะ สัตว์ลด rank มึงก็กดเข้าพอถึงหน้าเข้าตัวเราเลือกตัวละครมึงก็กดออกแค่นั้นเอง เสลยฮะบอทยังเล่นดีกว่ามึงอีกโง่หายสว่าเกมชิบหายเลยเฮีย auto click สัตว์ แม่งเอ้ยพูดแล้วหัวร้อนจริงว่ะทุกคนขออภัยคำหยาบนะครับคำไหนที่มันแรงไปก็อย่านำไปใช้กันเนาะ นะครับขออภัยด้วยนะครับ อ่ะไอ้เหี้ย สรุปมึง auto click หรือมึงโยนเนี่ยหน้าหี สัตว์ คุยรัดอีก แม่ เอ้ยร้อนร้อนเฉยเลย โอ้โหแทนที่จะมาทำคลิปสนุกสนานเหมือนชอปเปอร์ มันก็ทำให้กูร้อนนะ อูซบมันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับมันแค่ยึดธงแรกผมไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเอาตีหัวพ่อมึงเล่นกูทีมเดียวมึง โอ้โหตาแรกตัดทิ้งดีไหมเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องตัดหรอกมั้งลงไปให้โลกรู้นะครับว่าพวกเคียนี่แม่งโง่นะครับ แต่ละคนเนี่ย ชิบหาย มาผมจะเล่นแบบสนุกสนุกแล้วขออภัยนะครับขออภัยคำหยาบแล้วก็การหัวร้อนต่างๆเนาะอย่าไปทำตามกันนะครับถึงทุกคนจะพูดกันอยู่ทุกวันก็เหอะนะครับผมไม่ได้เสแสร้งว่าช่องตัวเองเป็นคนดีนะครับ คือแบบชีวิตประจำวันผมทำไงผมก็ทำอย่างนั้นนะไม่ต้องเสแสร้งหรอกนะครับว่าตัวเองเป็นคนแบบคนดีนะครับ นี่สละลมใบไปดิเพื่อนเงาไปดิ เว้ย หน้าหียึดธงไม่ทันแล้วอ่ะมันสายโล่ด้วยไม่ใช่สายวิ่งสายวิ่งก็ไม่ทันหรอก วาย ทีมโง่ชิบหายมึงดูชื่อมันไว้นะทุกคนนะไอ้เหี้ย FLY เหี้ยเนี่ย นะครับมึงดูชื่อมันไว้นะตัวเองเก่งก็มีชิบหาย เล่นเหี้ยอะไรวะ เว้ยนะครับ วายเอ้ยมึงดูดิสายโล่ยึดสี่ธงไอ้สัตว์คนดูนะครับ เอาอะไรไปพูดไอ้เหี้ยวายจริงนะครับ ชิบหายดูชื่อไว้นะไอ้สัตว์คนฝรั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นด่ากันจังเลยเหี้ยด่าจังเลยคนไทยอย่างงุ้นอย่างนี้ควาย หายแค่นี้ตัวนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ครับดูไอ้ควายตัวมันก็เก่งซะเลยนะครับลดลงลดแรงเหี้ยลดอย่างนี้ auto click มึงบ้าปะวะ สัตว์แทนที่กูจะมาทำคลิปพากย์คนดูกูสนุกสนุกไอ้เหี้ย ตัดทิ้งแม่งดีมั้งเนี่ยตอนเนี้ยไอ้กูเนี่ย ลืมเปลี่ยนโรบินอีกแม่งด่าเพลินไปหน่อยนะครับ ไม่มีใครยึดอีก แม่งทำเสียบรรยากาศการรีวิวกูหมดเลยแทนที่จะได้เล่นสนุกสนุกนะครับมาเรียก relax กันครับทุกคน อย่าไปเครียดครับมันเป็นแค่เกมนะครับ มาดิ มาดิฮึบดอนมาครับ เตรียมตัวรับนะลูฟี่ ลูฟี่คำรามบลา ดารุมะบลาไงผมเราต้องล้มก่อนนะจริงตัวเราถึงจะโหดนะครับตัวนี้ชัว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 กูตายเอ้ยวัวชัวชัวชัวไม่ได้ตีเขาสักหมัดอะชัวอะชัวเรียบร้อยล่วงไปดิ ล่วงมันขี้ไปดิมาดิ motherfucker ไอ้ผาย motherfucker เกินฮึบ อะชึบเนื้อชัว ขอละกันขอละกังขอละกังขอละกัง นี่ไงบีมไปดิบีม motherfucker ห้าธงไปเพื่อนห้าธงไปลงไปกันลงไปกันลงไปกันฮึบ ลงไปกันลงไปกันคำรามบลัวบลัวเรียบร้อย นี่ครับติดมือแล้วเราจะเพิ่มพลังขึ้นนะครับฝั่งเราปะวะฝั่งเราเกือบคำรามฟรีแล้วกูชนะเฉยเกมที่สองชนะงงงอ่ะครับ ชนะแบบงงๆนะทุกคนนะนะครับแบบโอ้โหทีมแม่งดีจัดเลยชนะแบบงงๆนะครับเกมนี้นะดูเฮ้ยยังเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามันเต้นด้วยไอ เรื่องแม่งรีแบบ relax ขึ้นเยอะนะครับ มันเป็นตัวที่มันไม่เครียดเลยว่ะเล่นแล้วแม่งไม่เครียดตอนจบเกมแม่งเต้น ถึงชมฉันก็ไม่เขินหรอกแน่เต้นด้วยเต้นด้วย โอเคครับผมเกมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเกมสุดท้ายของเรานะครับ ไอ้เหี้ยแห่กันยึดธงแรกหมดชิบหาย นี่ครับเมื่อเพื่อนเรายึดธงได้เราก็จะได้เพิ่มพลังตาม passive ของเรานะครับเพิ่มพลังโจมตีเนาะ เติมเกจครับเติมเกจธงไป โหแล้วมึงโถมฝั่งนู้นกันหมดเลยเหรอเนี่ย เนี่ยขยันไปโถมอะไรฝั่งนู้นกันนักหนาละเพื่อน เขามาแล้วเนี่ยเขามาแล้วเนี่ยมึงก็ปล่อยให้เขามา โอ้ โอ้โหโอ้โหธงพี่น้องธงพี่น้อง ธงพี่น้องธงพี่น้องเนี่ยอัปเดตมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่มันธงพี่น้องนี่มันธงพี่น้องล่วงไปดิก็บอกแล้วว่าไงว่านี่มันธงของพี่มันถิ่นของพี่พี่เล่นในธงแล้วพี่จะอึด ช่วงเลือด ยึดธงครับยึดธงนะสายโล่ไล่ยึดธงอยู่แล้วกู ขอไปครับผม ช่วง ฮึบกดก่อนเลยนี่ไง ตีกูมาดิตีกูมาดิตีกูมาดิไอ้เหี้ยเลือดไม่เห็นเพิ่มหาลากเลยเด้ ฮึบ หนีก่อนหนีก่อนกราฟฝากดูธงทีกราฟกูเดินวนรอบเสาแล้วเดินวนรอบเสาแล้วเอ็กเป็นสายโล่ไล่ยึดธงแล้วทุกคนสายโล่เปลี่ยนเป็นสายวิ่งแล้วฮะ นะครับผม ไอชิบหายธงโดน เพื่อนมึงยึดธงกันหน่อยดิ เฮ้ยเนื้อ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  เนื้อเนื้อเนื้อเก็บไปฝากลูฟี่ฮึบโอเคสลามไบรบลัวเรียบร้อยเป็นไงล่ะเจอสลามไบรเข้าไป เกือบล่วงเป็นขี้อยู่นะเนี่ยเอ้ยดอนไม่โดนได้ไงวะ เอ้า อะไรวะน่ะ เหมือนจะบั๊กนี่ไงนี่ไงตีกูมาดิตีกูเข้าไปตีกูเข้าไปกูล่วงเลยตีกูเข้าไป ตีกูเข้าไปฮึบดอนออกมา ฝากหน่อยเพื่อนช่วยกูด้วย มึงช่วยโรบินด้วยชิบหายสลามไบรบัว บัวเอ้า แย่งกูตีเฉยเอ็ด นี่ไงสลามไบรท์กูอะแย่งสลามไบรท์กูแย่งสลามไบรท์กูฆ่าใช่ไหมเอ็ดแย่งสลามไบรท์กูฆ่าใช่ไหมถ้าเมื่อกี้ผมได้สลามไบรท์ครบ2รอบนะลูฟี่มันตายแล้วเอาจริง นี่ไงตบหน้ามันตบหน้ามัน นี่ไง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 เอสสันขวานเอส นี่ไงเพื่อนนี่ไงนี่ไงโอ้ยแย่งฆ่าควาย ยึดธงต่อก็ได้วะแหมแทนที่จะไปยึดธงไม่ยึดยึดซากเลยเพื่อนช่วยกูยึดธงดิชิบหายไอ้แทงมันไล่ยึดธงแล้วนะ ยึดดีครับสลามไบรท์กูยังไม่มาเด้อ ชัวร์กิฟฟอนสแลชครับผม กิฟฟอนสแลชแล้วใช่ไหม ตีไปดิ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  ตีไปดิตีไปดิธรรมดาก็พอแล้วมั้งธรรมดาก็พอแล้วมั้งธรรมดาก็พอแล้วมั้งธรรมดาก็ตายแล้วมั้งสลามไบรบวกอุ้ย ตายกูตายตายกูตายกูโดนสลามไบรตัวเองตายที่ไหนแล้วมันจะบ้ากันไปใหญ่หลามันจะบ้ากันไปใหญ่หลาเฮ้ยโอ้โหฆ่าไม่ตายจบเลยทุกคนนะฮะ โอ้โห ยึดขนาดนี้ไม่ได้ MVP อีกเหรออ่ะโอเคครับผมหลังจากที่ไปลองเล่นโรบินมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่า skill หนึ่งนี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ทุกคนผมโดนแล้วล้มบ่อยมากเลยเลือดก็หิวน้อยชิบหาย <laughs> ต้องเวล5หรือเปล่าวะ skill นะครับถึงจะแบบหิวเลือดได้เยอะๆนะครับน่าจะเวล5แหละนะต้องเวล5มั้ง นะครับน่าจะเวล5แหละลดความเสียหาย 70% กูว่าเหมือนจะไม่ได้ลดนะครับ นะฮะก็อยากได้ก็เปิดแล้วกันนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็เก็บไว้ดองตัวอื่นเหมือนชอปเปอร์แหละนะครับนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะมีประโยชน์นะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากนะก็ในสายโล่เนาะนะครับทุกคนนะแถมยึดธงได้เนี่ยเพื่อนเราได้เปอร์เซ็นต์บวกพลังโจมตีด้วยนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมต้องขอกราบอภัยนะตรงนี้จริงๆนะครับผมนะคือมันพลาดแล้วมันหัวร้อนไปนะครับทุกคนจะพูดอยู่แล้วก็ได้นะครับ มันเป็นคำพูดประจำวันอยู่แล้วก็ด่ากันธรรมดาอยู่แล้วกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามันก็ใช้กับคนในที่สาธารณะไม่ได้ไงนะครับทุกคนนะก็อย่าไปพูดตามกันแล้วกันนะคือมันหัวร้อนจริงใช่ไหมเหี้ยจริงนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามด้วยนะครับผมไปละนะครับ